สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดรางวัลนะครับแพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับ มันได้จากกิจกรรมนะครับล็อกอิน 3 วันแห่งความสุขนะ แล้วก็เล่นด่านลูกโป่ง 1 ตานะครับ วันหนึ่งก็จะได้ 2 ใบนะครับ 3 วันก็จะได้ 6 ใบนะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู ดูซิว่า <laughs> ผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ID นี้นะครับได้มา 6 ใบนะไป เอาเลยนะ <laughs> ดูสิว่า ผมจะได้อะไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยนะ
ใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกมเศรษฐีหรือคนกลางที่ไว้ใจได้ ทางร้าน NY ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ สนใจก็กดลิงก์ติดต่อร้านที่ใต้คลิปได้เลยนะ
ใบแรกนะครับ ใบแรก ปึ๊กโกลเด้นไมอาว้าวโกลเด้นไมอา เยี่ยมไปเลยนะครับ มาใบที่2นะเคที่เฮ้ย <laughs> โอ้เหมือนจะดูดีอยู่นะมาใบที่3นะครับ ลูลูเบลนะ ใบที่4นะครับใบที่4ฮันเชลยองว้าวทำไมไม่ได้ตัว dark วะ <laughs> ใบที่5นะครับ ลิลิตติตุกปุกว้าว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  ใบที่6นะครับ ดาร์กมิววาลคิรีนะ มาต่อกันที่ ID ที่2นะครับผม ใบแรกนะครับใบแรกของ ID ที่2นะ ปึ๊กก็ไปอุ้ยแม่มดจิ้งจอกขาวว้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 าว แม่มดจิ้งจอกขาวเอ้ยแม่มดจิ้งจอกขาวมาเบิลเลยว่ะมาเบิลเลยมาเบิลเลยนะครับใบที่3นะใบที่3ของ ID ที่2นะ ไว้หน้าเดียวว้าวอุ้ยเฮ้ยแจกเขาแจกของดีอยู่นะเนี่ยนะใบที่4นะครับใบที่4ซิลลี่โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับใบที่5ของ ID ที่2นะลูลูเบลโอ้โหลูลูเบลก็มาอีก <laughs> สวีเลน่าว้าวเยี่ยมไปเลยนะครับ มาต่อกันที่ ID ที่3นะครับ ID ที่3เนี่ยจะมีแค่4ใบนะเพราะว่าผมเปิดไปตั้งแต่วันแรก2ใบแล้วนะครับอ่ะมา ใบที่1ของ ID ที่3นะ อะไรเอ่ย ดาร์กบัลลี่มีแกะนะครับมาใบที่2นะครับใบที่2ชีโร่โอ้โห ใบที่3นะ ควีนสการ์เรต ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ใบที่4นะใบสุดท้าย ชีโร่โอ้โห ID นี้ไม่ค่อยได้ของดีเท่าไหร่นะครับ มาปิดท้ายกันที่ ID หลักของผมนะครับผมเนี่ยอยากได้ไอ้หนุ่มนักทำอุปกรณ์นะครับหรือแม่มดจิ้งจอกขาวโกลเด้นไมอาหรือสวีทเลน่าอะไรอย่างเงี้ยว่าการ์ดพวกเนี้ยผมยังไม่มีไงมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันดูซิว่าผมจะได้อะไรนะ ใบแรกนะครับใบแรก ลิลิตสีเลือดเฮ้ยไอ้การ์ดนี่ผมยังไม่มีนะเนี่ย เยี่ยมไปเลยนะครับเยี่ยมไปเลยมาใบที่2นะ สวีเลน่าโอ้โห ยังไม่มีการ์ดนี้เยี่ยมไปเลยนะครับเยี่ยมไปเลยมาใบที่3ไอ้หนุ่มนักทำอุปกรณ์น่ะ ไวเฟมีแล้ว <laughs> มาใบที่4ครับใบที่4ซาโฮโอ้ยไม่เอาการ์ดนี้ใบที่5นะ พิงสเตลล่ามีแล้วอ่ะมา ใบที่6นะใบสุดท้าย ขอไอ้หนุ่มนักทำอุปกรณ์ได้ไหมหรือก็ โกลเด้นไมอาก็ได้นะมา ไวเฟเอ้ยแต่ก็ยังดีผมได้ไอ้สวีเลนน่ามาสวีเลนน่าผมก็ยังไม่มีนะแล้วก็ได้ ลิลลี่สีเลือดด้วยการ์ดนี้ก็ยังไม่มีอ่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอให้ได้การ์ดที่อยากจะได้กันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย